สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราทั้ง 3 คนอยู่ที่วัดนางสาวถาวรราชบำรุงอำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาครนะคะ ซึ่งในวันนี้นะคะทางวัดนางสาวเองเนี่ยมีเทศกาลสารทไทย และพวกเราก็ได้ทำบุญอยู่ที่นี่นะคะ ผู้ดำเนินรายการมีดังนี้ค่ะนางสาวนิพรสนนารีค่ะ
นางสาวสุธิดาคงสมบัติค่ะ
ค่ะและดิฉันนะคะนางสาวจิรนันท์จันทบุตรค่ะ
ค่ะ ก่อนที่เราจะไปทำพิธีกรรมทางศาสนานะคะ วันนี้เราก็มารู้ประวัติคร่าวๆก่อนนะคะ ศาสนาคำว่าศาสตร์นะคะ มาจากภาษาอินเดียนะคะ ซึ่งแปลว่าฤดูค่ะ ซึ่งมีความเชื่อว่าเป็นช่วงในฤดูเก็บเกี่ยวนะคะ คือเวลาเราเก็บเกี่ยวแล้วเนี่ยผลจะที่เจริญงอกงามออกมา เราก็จะนำสิ่งเหล่านี้นะคะ ไปถวายในสิ่งที่ตนนับถือนะคะ ซึ่งวันสารทเดือน10เนี่ยนะคะ ก็จะตรงกับวัน ขึ้น10 15ค่ำเดือน10ของทุกปีนะคะ
ค่ะ การทำบุญวันสารทไทยนะคะ เกิดขึ้นครั้งแรกในสมัยสุโขทัยค่ะ ดังที่ปรากฏในหลักฐานนะคะ ของหนังสือของนางนพมาศค่ะ ซึ่งได้รับอิทธิพลมาจากศาสนาพราหมณ์ฮินดูนะคะ ที่ได้เผยแพร่มาในประเทศไทยนะคะ โดยปรากฏในหลักฐานของ พระราชนิพนธ์พระราชพิธี 12 เดือนของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวค่ะ
ค่ะสำหรับประเพณีงานบุญสารทไทยในวันนี้นะคะ มีคติความเชื่อที่ว่าญาติและบรรพบุรุษนะคะที่ได้ล่วงลับไปแล้วนะคะ จะได้รับส่วนบุญส่วนกุศลนะคะ จากญาติที่ยังมีชีวิตอยู่ แล้วก็มีการหมดเวรหมดกรรมนะคะ แล้วก็มีโอกาส เกิดในภพภูมิที่ดีขึ้นค่ะสำหรับการทำบุญในวันนี้นะคะ ก็จะ ญาติและบรรพบุรุษนะคะ ที่ได้ล่วงลับไปแล้วเนี่ยจะได้ ส่วนบุญส่วนกุศลอย่างเต็มที่ค่ะ
โดยทั่วกันว่าพระพุทธองค์นั้น ทรงเป็นนักประชาธิปไตย ว่าการทำบุญนั้น ก็ขึ้นอยู่กับศรัทธา ของญาติโยม ญาติโยมที่มาในวันนี้ก็เพราะว่าญาติโยมศรัทธา เมื่อถึงเทศกาลงาน ที่สำคัญที่เราจะต้องรักษา วัฒนธรรมขนบธรรมเนียม ที่พ่อแม่ปู่ย่าตาลุงของเราได้ทำมา วันนี้เป็นเทศกาลสารทไทย ปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุท ธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ
ธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณัง
อาหาร ที่บริโภคเนี่ยไม่เกินเที่ยงวัน ก็มี เขาเรียกว่า โภชนาหารเรียกว่าโภชนะเนี่ยเก็บได้เช้าถึงเที่ยง เช้าถึงเที่ยงก็มี ข้าวสุก
นะคะจะเป็นบทสัมภาษณ์นะคะของพระคุณเจ้าไพโรจน์ธนสาโรนะคะ จากวัดบางขาวถาวรราชบำรุงนะคะ ค่ะคือหนูอยากทราบว่าประวัติและความสำคัญของวันสารทไทย เป็นมาอย่างไรบ้างคะ
ประวัติเนี่ยถ้าเกิดเริ่ม เอาตั้งแต่ พุทธกาล แต่ที่พระองค์ทรงอนุญาตไว้ เดิมทีเนี่ยประเพณีเนี่ย เป็นประเพณีของพวกพราหมณ์เขาเรียกว่าศาสตร์พระ เพราะฉะนั้นวันศาสตร์พระคือวันที่เขาจะ อุทิศให้แก่พระบิดร แต่ว่าตามธรรมเนียมของพราหมณ์เขาเดิมเนี่ยเขาจะถือแค่บิดาปู่แล้วก็ทวด3ชั้นแต่ว่าหลังจากพุทธศาสนาเกิดขึ้นแล้วพระเจ้าทรงตรัสรู้แล้วเนี่ยพระองค์ก็ทรงเห็นว่า พิธีกรรมเนี่ย สิ่งที่ทำแล้วเกิดประโยชน์ เป็นพิธีกรรมที่เพื่อระลึกถึง คุณของ ผู้มีพระคุณ พระองค์ก็ทรงคือไม่ได้คัดค้าน พิธีกรรมดังกล่าว แต่พระองค์ทรงขยายฐานว่าจาก บูรพบิดรคือบิดาปู่ทวดเนี่ยสามชั้นคือขยายมาให้ถึงกับพ่อแม่พี่น้องพร้อมกับมิตรสหายต่างๆ ก็สมควรได้รับเรียกว่าทักษิณานุปทาน คือการตามให้ เพราะคำว่าทักษิณานุปทานคือการตามให้ หมายความว่าเมื่อท่าน ระลึกถึงคุณของท่านเนี่ยก็ได้ทำอุทิศส่วนบุญกุศลของให้ท่านไปนี่คือเป็นเริ่มต้นการที่องค์ทรงขยายฐานไว้ทรง ไม่ได้คัดค้านพิธีกรรมเดิม เพราะว่าในสมัยพุทธกาลเนี่ย พระองค์ทรงจะหลีกเลี่ยงการที่จะทำให้เกิดความขัดแย้งในสังคม เพราะเกิดขึ้นเดิมทีจะมีพวกพราหมณ์อยู่ใช่ไหม แต่นี้แต่คำสอนที่องค์เป็นคำสอนใหม่เนี่ยที่ในยุคนั้นเขาก็ ยังไม่เกิดพุทธศาสนาขึ้นเนี่ยแล้วพุทธศาสนาพระองค์ทรงเปิดเผยแผ่ใหม่เนี่ยก็พยายามที่เห็นว่าพิธีกรรมไหนที่ทำแล้ว เกิดประโยชน์ ไม่มีโทษ ก็จะ ไม่คัดค้านในพิธีกรรมนั้น ก็จะส่วน วันสารทนี่ก็เหมือนกัน สาธะนี่ก็เหมือนกันคือขยายฐานจากบิดาพ่อแม่พี่น้องมิตรสหายแม้ก็ควรรับกุศลที่ถวายถือว่าเป็นการแสดงออกถึงความกตัญญูกตเวที ต่อลูกหลานและก็ญาติมิตรสหายที่ทำไปให้ แก่ผู้มีภาระคุณที่ก่อนแล้ว ทีนี้ในประเพณีไทยเนี่ย ในส่วนไทยเนี่ยเมื่อเข้ามาเนี่ยก็ใช้เขาเรียกว่าเป็นทำบุญในกลางปี ก็คือการเดือน10 กลางเดือน10เพราะว่าจะมีถ้าเกิดมันเป็น พิธีกรรมที่ส่งท้ายปีเก่าของเราเดิมทีเนี่ย จะเป็นตรุษ ก็คือ ตรุษแล้วก็มาสงกรานต์ ตรงนั้นนี้เนี่ยตรุษกับสงกรานต์เนี่ยเป็นตรุษเนี่ยเป็นวันสิ้นปี แต่ว่าวันสงกรานต์เป็นวัน เริ่มปีใหม่ของไทย ก็จะห่างกันเวลาใช้เวลาที่เฉลิมฉลองกันที่ทำบุญกัน สารทก็เหมือนกันก็เลยกำหนดว่าวันสารทตัวนี้เป็นวันที่ ทำบุญอุทิศให้แก่ ผู้มีอุปการะคุณทั้งหมดนะพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายแม้กระทั่งมิตรสหาย ก็เลยเกิดประเพณีเกิดขึ้นว่าเป็นประเพณีสารทไทย ในว่าประเพณีสารทไทยเกิดขึ้นแล้วก็มีการ เรียกว่าขนมกายสารท ก็คือเป็นประเพณีที่ตามมา ก็เลยเป็นเหมือนกับประเพณีก็เกิดขึ้นมาเพราะฉะนั้นประเพณีเนี่ยเป็นพื้นฐาน พุทธศาสนาอยู่ได้ในประเทศไทยได้อย่างมั่นคงเพราะว่าหนึ่งเรารักษาประเพณีเดิมไว้ เพราะว่าประเพณีต่างๆที่เกิดขึ้นในพุทธศาสนานั้นประเพณีนั้นเป็นรากฐาน ทางวัฒนธรรมของไทย เมื่อประเพณีและก็วัฒนธรรมของไทยยังเข้มแข็งอยู่ พุทธศาสนาก็อยู่ได้ นั้นที่พุทธศาสนาที่เจริญอยู่ในประเทศไทยได้เพราะว่าหนึ่งประเพณีเรา มีความเข้มแข็งอยู่ วัฒนธรรมต่างๆที่ เกิดขึ้นทางพุทธศาสนานั้นเราก็เข้มแข็งอยู่ นั้นพุทธศาสนาจึงอยู่ในประเทศไทยอย่าง เจริญรุ่งเรืองได้เพราะว่าส่วนหนึ่งก็คือมีวัฒนธรรมนั้นเป็น พื้นฐานของมัน ถ้าเขาจะทำลายเราได้เนี่ย นอกจากเดียวคือเขาทำลายวัฒนธรรมและประเพณีของเรา ถ้าเกิดทำลายนี้ได้ศาสนาก็อาจจะถูกกระทบกระเทือน ถูกทำลายได้เพราะฉะนั้นประเพณีมีส่วนสำคัญ ก็ทางวัดก็เลยจัดเพื่อให้ เป็นการส่วนหนึ่งก็คือเพื่อเป็นการที่จะรักษา วัฒนธรรมและประเพณีของไทยให้ลูกหลานเด็กรุ่นหลังเนี่ยบางครั้งเด็กบางคนเนี่ย ก็ยังไม่รู้ว่าข้ามแรมเนี่ยนับกันยังไง ประเพณีต่างๆเนี่ยถ้าเกิดเป็นถ้าไม่ได้ศึกษาเนี่ยก็จะไม่รู้ว่าวันนี้เป็นวันสารทไทย เพราะฉะนั้นก็เลยอนุรักษ์ไว้ว่าเด็กรุ่นหลังรู้ว่าในประเพณีไทยสืบกันมาแต่ประเพณีเดิมๆเนี่ยมันมีมาตั้งแต่พุทธกาลแล้วพระพุทธองค์ทรงเผยแผ่นะ
ค่ะ วันนี้นะคะก็ต้องขอขอบพระคุณพระคุณเจ้านะคะ ที่มาให้ข้อมูลเกี่ยวกับประวัติความเป็นมา และ ความสำคัญนะคะของวันสารทไทยในวันนี้นะคะ ขอบพระคุณค่ะ
เจริญพรนะ
ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กับคุณป้าสมบัตินะคะ เรามาจะถามความรู้สึกของคุณป้าค่ะว่าวันนี้มีความรู้สึกยังไงกับการทำบุญ
ดีใจค่ะที่ได้มาทำบุญเพราะว่าวันนี้เป็นวันประเพณีสารทไทยค่ะ ก็เหมือนได้อิ่มบุญค่ะมาทุกครั้งที่มีประเพณีดีๆ ของวันทำบุญ
แล้วคุณป้ามีความเชื่อเกี่ยวกับการทำบุญสารทไทยยังไงบ้าง
ก็เชื่อว่าบรรพบุรุษเราได้ทำไว้แล้วลูกหลานเราก็ต้องสานต่อไปเพื่อให้ลูกหลานได้ทำในวันข้างหน้าได้ทำต่อด้วยค่ะ จ้ะ
ขอบคุณมากค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ป้าอุบลศรีสำรักคะวันนี้หนูอยากรู้ว่าที่ป้ามาทำบุญที่เนี่ยค่ะ ป้ามีความเชื่อเกี่ยวไงกับวันสารทคะ
อ๋อ แบบว่าดีค่ะ แล้วก็
หลวงพ่อดำศักดิ์สิทธิ์
หลวงพ่อดำศักดิ์สิทธิ์มาก แล้วก็แบบว่าป้าก็มาทำกันทุกปีอะ เพราะว่าบรรพบุรุษป้าอยู่ที่นี่ และเป็นความเชื่อถือ กับศาสตร์ไทยของเราอะค่ะ
ค่ะ ก็ขอบคุณป้ามากค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะ พวกเราทั้ง3คนก็ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ